สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เภสัชนะคะ จะมาแนะนำวิธีการใช้นะคะ เจ้าเทอร์โมมิเตอร์นะคะ ยี่ห้อ Health Impact นะคะ โดยเจ้าเครื่องนี้นะคะ เป็นเทอร์โมมิเตอร์รุ่นอินฟราเรดนะคะ ที่มีราคาย่อมเยานะคะ แล้วก็มาด้วย 3 โหมดฟังก์ชันนะคะ การวัดนะคะ โดยที่จะวัดไข้ผ่านทางหน้าผากก็ได้นะคะ วัดไข้ผ่านทางรูหูก็ได้นะคะ แล้วก็นำเจ้าเครื่องนี้ไปวัดอุณหภูมิของสิ่งของที่ไม่ใช่ร่างกายมนุษย์ก็ได้นะคะ โดยวันนี้นะคะเภสัชจะมาแนะนำวิธีการใช้วัดไข้ทั้ง 3 โหมดที่พูดถึงไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็จะแนะนำไปถึงการเปลี่ยนจากองศาเปลี่ยนจากองศาฟาเรนไฮต์เป็นองศาเซลเซียสนะคะ หรือจะเปลี่ยนจากองศาเซลเซียสไปเป็นฟาเรนไฮต์นะคะ แล้วก็สอนการใช้ว่าเราจะเปิดดู ค่าอุณหภูมิย้อนหลังที่เราวัดไว้ยังไงนะคะ ยังไงไปตามกันดูได้เลยค่ะโดยเริ่มต้นนะคะ เราจะมาดูส่วนประกอบของตัวเครื่องกันก่อนนะคะ โดยอันดับที่1นะคะ ตรงนี้ก็คือช่องวัดอุณหภูมินะคะ ที่เป็นรูเล็กๆตรงนี้นะคะ 2 ก็คือเจ้าสีฟ้า น้ำเงินน้ำเงินตรงนี้นะคะ ก็คือที่ปิดตัวครอบนะคะ ที่ช่องวัดอุณหภูมินะคะ โดยตรงนี้เมื่อเราแกะออกมาก็จะกลายเป็น ที่วัดอุณหภูมิในรูหูนะคะ อันต่อมานะคะ แถบตรงนี้นะคะ ที่เป็นแถบเล็กๆรูใสๆตรงนี้นะคะ อันนี้คือช่องไฟนะคะ บ่งบอกสถานะว่าเครื่องกำลังทำการวัดอุณหภูมิอยู่นะคะ ปุ่มถัดมาก็คือปุ่มที่กดเพื่อวัดอุณหภูมินะคะ แล้วก็ตรงนี้คือหน้าจอแสดงผลนะคะ สุดท้ายก็คือปุ่มเปิดปิดเครื่องนั่นเอง
เรามาเข้าโหมดวัดอุณหภูมิโหมดที่ 1 กันนะคะ โหมดแรกก็คือการวัดอุณหภูมิผ่านทางหน้าผากนะคะ โดยที่ถ้าตัวเครื่องนะคะยังสวมปลอกตัวที่ครอบที่วัดอุณหภูมิแบบนี้ไว้นะคะ เมื่อไรที่เราเปิดตัวเครื่องขึ้นมานะคะ เครื่องก็อยู่ในโหมดของการวัดอุณหภูมิผ่านทางหน้าผากอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเภสัชทำให้ดูนะคะ ค่ะ เริ่มต้นจากการลองเปิดเครื่องนะคะ ค่ะ เมื่อเราเปิดเครื่องขึ้นมานะคะ รูปหน้าจอจะเป็นรูปศีรษะเด็กอย่างนี้นะคะ แปลว่าเครื่องนี้อยู่ในโหมดที่สำหรับวัดอุณหภูมิผ่านทางหน้าผากอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเภสัชจะแสดงวิธีการใช้เจ้าเครื่องนี้นะคะ ในโหมดของการวัดอุณหภูมิผ่านทางหน้าผากให้ดูนะคะค่ะ เบื้องต้นก็เปิดเครื่องขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะที่หน้าจอนะคะจะแสดงรูปเป็นสัญลักษณ์ศีรษะเด็กนะคะ ก็คืออยู่ในโหมดพร้อมที่จะวัดผ่านทางหน้าผากแล้วนะคะ วิธีการวัดก็นำไปจ่อใกล้ๆหน้าผากเลยค่ะ ห้ามห่างเกิน5 เซนติเมตรนะคะค่ะ โดยขั้นตอนการวัดนะคะ เราจะกดปุ่มนี้1ครั้งนะคะ ตัวแถบไฟตรงนี้ก็จะขึ้นสีเขียวนะคะ บ่งบอกว่าเครื่องมันกำลังทำการวัดนะคะค่ะ พอวัดเสร็จแล้วหน้าจอก็จะแสดงผลขึ้นมาค่ะ เรามาดูตัวอย่างได้เลยนะคะ นี่นะคะ เมื่อเราเจาะใกล้ๆหน้าผากนะคะ กด1ทีค่ะ สีเขียวขึ้นแล้วค่ะ จากนั้นที่หน้าจอก็จะขึ้นสีเขียวเหมือนกันนะคะ โดยอุณหภูมิที่วัดได้ก็คือ 36.4 องศานะคะ หน้าจอเลยขึ้นเป็นสีเขียวนะคะ บ่งบอกว่าไม่ได้มีไข้นะคะ
ต่อไปเราจะมาดู การแสดงหน้าจอนะคะ เมื่อวัดอุณหภูมิได้ที่อุณหภูมิต่างๆนะคะ หน้าจอตัวนี้นะคะก็จะแสดงสีที่แตกต่างกันออกไปนะคะ โดยที่ถ้าวัดอุณหภูมิขึ้นมาแล้วนะคะ ทั้งทางหูและทางหน้าผากนะคะ ถ้าวัดมาแล้วไม่มีไข้นะคะ ก็คือ น้อยกว่า 37.5 องศาเซลเซียสนะคะ หน้าจอก็จะแสดงเป็นสีเขียวนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่วัดได้ตั้งแต่ 37.5 นะคะ จนถึงประมาณ 37.9 องศาเซลเซียสนะคะ ก็จะแสดงหน้าจอเป็นสีส้มนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่วัดได้ตั้งแต่ 38 องศาเซลเซียสขึ้นไปนะคะ หน้าจอก็จะแสดงมาเป็นสีแดงค่ะ ต่อไปเรามาดูนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เจ้าเครื่องเทอร์โมมิเตอร์นี้นะคะ วัดไข้ แล้วมีอุณหภูมิที่สูงเป็นไข้นะคะ หน้าจอจะแสดงเปลี่ยนจากสีเขียวนะคะ เป็นสีอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีส้มหรือสีแดงนะคะ ค่ะ เภสัชจะมาแสดงตัวอย่างให้ดูนะคะ ค่ะ เริ่มจากเปิดเครื่องค่ะ จากนั้นนะคะ เตรียมตัวนะคะ กดปุ่มวัดนะคะ กดหนึ่งที่ค่ะ สีเขียวขึ้นแล้วค่ะ นี่ค่ะ หน้าจอขึ้นเป็นสีแดงนะคะ เพราะวัดอุณหภูมิได้ที่ 39.4 องศาเซลเซียสนะคะ ก็แปลว่าตอนนี้ร่างกายอุณหภูมิมีไข้อยู่นั่นเองค่ะ ค่ะ เรามาเข้าสู่โหมดที่ 2 กันนะคะ ก็คือการวัดอุณหภูมิผ่านทางรูหูนะคะ โดยที่เจ้าเครื่องนี้นะคะ ถ้าเรายังใส่ตัวฝาครอบอุณหภูมิตัวสีน้ำเงินนี้อยู่นะคะ เมื่อเราเปิดเครื่องขึ้นมานะคะ เครื่องจะอยู่ในโหมดของการวัดอุณหภูมิผ่านทางหน้าผากนะคะ ก็คือเป็นรูปศีรษะเด็กนะคะ เมื่อไหร่ที่เราต้องการจะเปลี่ยนเป็นรูหูนะคะ ให้เราเริ่มจากการถอดฝาครอบนี้ออกก่อนค่ะ นะคะ เมื่อถอดฝาครอบนี้ออกแล้วนะคะ ให้เรากดตัวปุ่มวัดอุณหภูมิค้างไว้ 2 วินาทีนะคะ จากนั้นนะคะ ตัวหน้าจอจะแสดงจากรูปศีรษะเด็กนะคะ เปลี่ยนเป็นรูปใบหูนะคะ แสดงว่าตอนนี้ค่ะ ตัวเครื่องพร้อมแล้วค่ะ ที่จะวัดอุณหภูมิผ่านทางรูหูนะคะ
ค่ะ ต่อไปเภสัชจะแสดงวิธีการใช้เจ้าเครื่องนี้นะคะ วัดอุณหภูมิผ่านทางรูหูนะคะ อันดับแรกก็ให้เราเปิดเครื่องก่อนเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราเปิดเครื่องนะคะ เราจะเห็นว่าที่หน้าจอนะคะ จะแสดงผลอยู่ในหน้าจอที่เป็นรูปศีรษะเด็กเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็คือยังอยู่ในโหมดของการวัดผ่านทางหน้าผากนะคะ โดยเจ้าเครื่องนี้เภสัชตั้งค่าไว้แล้วนะคะ ว่าเมื่อไหร่ที่เราถอดไอ้ฝาครอบนี้ออกนะคะ ตัวเครื่องก็จะเปลี่ยนโหมดไปเป็นการวัดอุณหภูมิผ่านทางรูหูทันทีนะคะค่ะ เมื่อเราถอดฝาครอบออกนะคะ ตัวหน้าจอก็จะเปลี่ยนไปนะคะว่า หน้าจอจะแสดงบนนี้นะคะ จากรูปศีรษะเด็กนะคะ เปลี่ยนเป็นรูปใบหูแทนนะคะค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเข้าสู่การลองวัดดูนะคะ วัดผ่านทางรูหูทำยังไงในรูปฟังก์ชันรูปใบหูแล้วนะคะ
หน้าจอ
ให้เราเอาตัวเครื่องนะคะ ไปเจาะที่รูหูนะคะ สอดใส่รูหูนะคะ จากนั้นนะคะ กดที่ปุ่มวัดอุณหภูมิ1ทีเหมือนเดิมค่ะ จะปรากฏแถบสีเขียวขึ้นนะคะ ก็คือตัวเครื่องกำลังทำการวัดนะคะ กดเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้หน้าจอก็แสดงหน้าจอมาเป็นสีเขียวอย่างนี้นะคะ ก็คือแปลว่าไม่มีไข้นะคะ วัดอุณหภูมิได้ 36.7 องศานะคะ โดยวัดผ่านฟังก์ชันของรูหูนะคะ
เข้าสู่โหมดที่ 3 นะคะ ก็คือโหมดการนำเจ้าเครื่องเทอร์โมมิเตอร์ตัวนี้นะคะ ไปวัดอุณหภูมิสิ่งของนะคะ หรือวัตถุต่างๆ ที่ไม่ใช่ร่างกายมนุษย์นะคะ โดยที่เริ่มต้นในการตั้งโหมดการวัดวัตถุสิ่งของนะคะ เราจะปิดเครื่องไว้ก่อนนะคะ จากนั้นค่ะ ให้เรากดปุ่มที่เป็นปุ่มวัดอุณหภูมิค้างไว้ 5 วินาทีนะคะ เมื่อเรากดปุ่มค้างไว้ประมาณ 5 วินาทีนะคะ หน้าจอนะคะจะปรากฏขึ้นมานะคะ เป็นแสงสีเขียวอย่างนี้ค่ะ และเปลี่ยนจากตรงนี้นะคะ เป็นรูปบ้านนะคะ จากเดิมนะคะ ด้านบนเนี่ยที่จะเป็นรูปศีรษะเด็กตอนนี้หายไปหมดแล้วนะคะ รูปใบหูเอยศีรษะเด็กเอยไม่มีแล้วนะคะ เปลี่ยนมาเป็นว่าด้านล่างเป็นรูปบ้านแทนนะคะ แสดงว่าตอนนี้ตัวเครื่องพร้อมแล้วค่ะ ที่จะเอาไปวัดวัตถุต่างๆ ที่ไม่ใช่ร่างกายมนุษย์ ตอนนี้ตัวเครื่องอยู่ในรูป โหมดของการวัดอุณหภูมิวัตถุสิ่งของนะคะ โดยที่ปรากฏเป็นรูปบ้านตรงนี้ขึ้นมานะคะเภสัชจะแสดงตัวอย่างให้ดูนะคะ ถ้าเราจะไปวัดวัตถุสิ่งของนะคะทำเหมือนกับวัดอุณหภูมิร่างกายเลยค่ะ กดที่ปุ่มวัดอุณหภูมินะคะ เหมือนเดิมค่ะ เจาะใกล้ๆไม่ควรห่างเกิน 5 เซนติเมตรนะคะ กดวัด1ทีค่ะ จากนั้นก็ขึ้นมาแล้วค่ะ อุณหภูมิที่เป็นโหมดบ้านก็คือโหมดวัตถุสิ่งของ วัดได้ที่ 32 องศาเซลเซียสนั่นเองค่ะ เมื่อเราใช้งานเสร็จนะคะ วิธีขั้นตอนการปิดนะคะ ก็คือให้เรากดปุ่มปิด ค้างไว้นะคะ 5 วินาทีโดยประมาณค่ะ หน้าจอก็จะดับลงนะคะเปลี่ยนองศานะคะ
ตอนการ
โดยเจ้าเครื่องนี้สามารถวัดได้ที่ทั้งอุณหภูมิองศาเซลเซียส แล้วก็องศาฟาเรนไฮต์นะคะ โดยเมื่อเราจะเปลี่ยนองศานะคะ ให้เราทำการ เปิดเครื่องขึ้นมาก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ สมมติเครื่องนี้เราวัดอยู่ที่องศาฟาเรนไฮต์ใช่ไหมคะ วิธีการจะเปลี่ยนนะคะ ให้เราถอดฝาหลังที่ครอบปิดฐานตัวนี้ออกนะคะ เราจะเห็นปุ่มสีดำๆนะคะ ที่เป็นตัว C ทับตัว F นี่นะคะ เมื่อเรากดปุ่มตรงนี้ค่ะ หน้าจอก็จะเปลี่ยน องศาไปนะคะ จาก C เป็น F จาก F เป็น C นะคะ ทดสอบนะคะ กด1ทีนะคะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นองศาเซลเซียสแล้วค่ะ ถ้ากดอีก1ทีก็เป็นฟาเรนไฮต์นะคะ กดอีก1ทีเปลี่ยนเป็นองศาเซลเซียสนะคะ ถ้าเราต้องการจะใช้เปลี่ยนมาที่อุณหภูมิองศาเซลเซียสนะคะ ก็ให้เรากดปุ่มเปิดปิดนี่แหละค่ะ กดค้างไว้นะคะ สัก 5 วิพอเครื่องดับนะคะ เราเปิดเครื่องกลับขึ้นมาใหม่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ตัวเครื่องก็จะกลับมาอยู่ในโหมดการวัดแบบองศาเซลเซียสเรียบร้อยแล้วค่ะ การเรียกดูหน่วยความจำของเครื่องนะคะ ว่าอุณหภูมิที่เราวัดไปก่อนหน้านี้นะคะ อุณหภูมิเท่าไหร่บ้างนะคะค่ะ เริ่มต้นนะคะ ให้เราอยู่ในโหมดที่ปิดเครื่องก่อนนะคะ จากนั้นให้กดปุ่มวัดอุณหภูมิ 1 ครั้งนะคะ ไม่จำเป็นต้องกดค้างนะคะ ให้กด 1 ทีค่ะ ก็จะขึ้น memory ที่ 1 นะคะ ได้ 36.6 องศาเซลเซียสนะคะ ก็คืออุณหภูมิครั้งล่าสุดที่เราวัดได้นะคะ กดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นความทรงจำที่ 2 นะคะ กดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะย้อนหลังไปเป็นครั้งที่ 3 กดอีกก็เป็นครั้งที่ 4 นะคะ เราสามารถย้อนดูความทรงจำของเครื่องเจ้าเครื่องนี้นะคะ ย้อนดูได้ถึง 32 ครั้งค่ะ ที่เราวัดผ่านมานะคะ
จากวิธีใช้ทั้งหมดนะคะ ที่เภสัชแนะนำไปก่อนหน้านี้นะคะเภสัชขอมาสรุปข้อดีนะคะ ของเจ้าเครื่องวัดอุณหภูมินะคะเทอร์โมมิเตอร์รุ่นอินฟราเรดยี่ห้อ Health Impact ตัวนี้สักหน่อยนะคะ อันดับแรกก็คือราคาย่อมเยานะคะ มีมาตรฐานแล้วก็มีประกัน 1 ปีนะคะ เมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆ ก็ราคาย่อมเยากว่าแบรนด์อื่นนะคะ 2 ก็คือ หนึ่งเครื่องเนี่ยสามารถวัดด้วยกันได้ทั้ง 3 โหมด ก็คือหน้าผากรูหู แล้วก็วัตถุสิ่งของนะคะ ข้อ 3 ก็คือการใช้งานฟังก์ชันไม่ได้ยากนะคะ ก็มีแค่ปุ่มเปิดปิดกับปุ่มวัดอุณหภูมินะคะ ข้อ 4 ก็คือมีแถบไฟนะคะ แสดงให้เห็นสถานะนะคะ ว่าเครื่องเนี่ยกำลังทำการวัดอยู่หรือเปล่า มันก็ให้ความสะดวกสบายแก่ผู้ปกครองหรือผู้สูงอายุที่วัดให้ลูกหลานนะคะ เขาจะได้รู้ว่าตอนนี้เครื่องมันทำการวัดอยู่หรือเปล่านะคะ นี่ก็เป็นข้อดีนะคะ แล้วก็วิธีใช้ง่าย ๆนะคะ ที่สามารถนำไปใช้ได้ประจำวันนะคะ เมื่อเราจำเป็นต้องใช้เครื่องนี้ ท่านใดนะคะ มีข้อสงสัยนะคะ หรือต้องการจะสอบถามเรื่องเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์เครื่องมือการใช้ตัวนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้นะคะ หรือว่าในช่อง description box นะคะ ก็จะมีรายละเอียดที่เภสัชลงไว้ให้นะคะ มีลิงก์นะคะที่กดเข้ามายังไลน์ของร้านยานะคะ แล้วก็มีลิงก์นะคะที่สามารถกดเข้าไปในเพจของร้านยาได้นะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ทั้ง 2 ช่องทางนะคะ หรือจะคอมเมนต์ทิ้งไว้ก็ได้นะคะค่ะ วันนี้เภสัชขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ